มาวิเคราะห์นะครับ
อือฮึ
เขาก็บอกว่ามันไม่สามารถจะอ่าขึ้นไปได้
ค่ะ
อ่าไม่สามารถจะอ่าก็คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดคนไม่เห็นคนอุ้ม
อือฮึ อืม อืม
แล้วเราจะไปอ่าไปหาข้อเท็จจริงอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้
อืมไม่ได้
ก็ไม่ได้นะหาข้อเท็จจริงอย่างอื่นได้ไหม
อืม อือฮึ
มามาหักล้างตรงเนี้ยก็ไม่ได้
ใช่ ค่ะ
นั่นก็คือหมายความว่าเพราะฉะนั้นอย่างนั้นก็ก็คิดไปตามนี้ก็คือ
คิดไปตามนั้น
เดินขึ้นเขา
อือฮึ
มันก็คิดได้อย่างนี้นะครับเราจะไปหักล้างอย่างอื่นได้ไหม
มันก็คิดได้อย่างนี้ ใช่ไหมคะ
สบายดำเจ้าของที่สอง
ถ้าหักล้างอย่างอื่นได้
ใช่ไหมอืม
ก็ต้องมีหลักฐานชัดกว่านี้
ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ไม่เห็น
ค่ะ
อืมนี่คือ
ไม่มีไม่เห็นว่าใครอุ้มไปใครชวนไป
ใช่ใช่
ใครพาไป
นี่แหละ
เออใครมาล่อไป
อ่า หรือนอกเหนือจากลุงอ่ะ
อืม
นอกเหนือจากลุง
ใช่ไหม
มีไหมถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ
อ่ะถ้าเป็นคนอื่น
มันก็ต้องมีสิต้องมีหลักฐานที่หลงเหลือไว้บ้างแต่นี่มันไม่มี
อืม ใช่ ไม่มี
อ่าไม่มี
อืมไม่พบดีเอ็นเอเป็นของใครเลย
ไม่มี
แล้วอย่างนี้ทำไงคะป๋า
เอ้าแต่เขาที่อ่าที่ขึ้นระบุไปว่าเขาก็บอกว่าอ่าที่บอกว่าลุงใช่ไหม
อืม อืม
อ่าลุงก่อนขั้นแรกก็คือมาปักหมุดที่ลุง
อืม ค่ะ
เราก็ต้องถามว่าแล้วมีอะไรที่
มีอะไรที่
ที่ชัดเจนบ้าง
ที่ชัดเจนมาก
อ่ะไม่ว่าจะเป็นอ่าเส้นผม
อือฮึ
ถามว่าชัดเจนไหม
อืม
ไม่ชัดเจนนะไม่ได้ระบุตัวตนเหมือน ดี เอ็น เอ นะ
อืม
ถ้า ดี เอ็น เอ นี่ระบุตัวตนนะ
อือฮึ
ถูกไหมแต่อันนี้ก็บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นอ่าเครือญาติ
อือฮึ อืม
ถูกไหมแต่เขาไม่ได้ชัดเจนถูกไหมไม่ได้ชัดเจนแล้วจะรู้ได้ยังไง
อ๋อ อือฮึอือฮึค่ะ
ใช่ไหม ดี เอ็น เอ ระหว่างแลกเปลี่ยนระหว่างน้องกับลุงมีไหม
อืม อือฮึ
ไปเช็คดู
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเขาไอสันนิษฐานมาแล้วนะแล้วก็การชนสูตรออกมาแล้ว
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออ
ตอนตอนนี้เราที่ที่วิเอ่อคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่นะเราแบบคือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันชี้มันชี้ตัวออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวใหม่ เขาบอกข้าวเหนียวใหม่มีแล้วบอก
ป๋า
มีแล้ว
เนาะ
มีแล้วค่ะข้าวเหนียว
อันนี้
มีแล้ว
ใหม่
เอออันนี้คนละเรื่องหรือ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หน้าทองค่ะเรา
ว่าเนี่ย เออคุณจันทนานะ เออ
เราจะไม่เอ่อพาดพิงอำนาจของของท่านขอบคุณพี่หน้าทองนะคะ
อืม เข้าใจ อ่าเข้าใจตรงนั้นไง
แต่แต่วันนี้เราเรามาคุยถึงที่ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันได้ข้อพิสูจน์ออกมาแล้วนะคะนะ
อืม ตอนแรกตอนแรกก็บอกว่าหมาไม่เคยขึ้นเขา
อืมอืม
แต่พอเห็นในคลิปเอ้ามันมีนี่
ในในสื่อ
ในสื่อในคลิปแบบในคลิปสื่อ
ในสื่อในช่วงนั้นเยอะมากเลยใช่ไหมคะป๋า
อ่า แต่ตอนแรกบอกว่า
ว่า
นางบอกว่าหมาไม่เคยขึ้นเขา
อืม
อ่าแต่ตอนเนี้ย
ยอมรับแล้ว
ขึ้นได้เพราะว่าหลักฐานมันคาอยู่
อ๋อก็คือเห็น
ถูกไหม อ่า
เห็นว่าขึ้นขึ้นไปบ่อยหลายครั้งด้วย
หลายครั้งด้วย
เนาะอ๋อเป็นอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวจะเอาขนม
นี่เองอืม
ใช่เอาตอนแรกก็บอกว่าเอา ไม่ใช่เอาขนมล่อเข้าไปเหรอ
อืม
บอกตรงๆนะถ้าไม่มีอ่าหมานะถ้าไม่มีอ่าคนที่คุณเคยคุ้นเคยเนี่ยมันจะไม่ไปด้วยนะ
อืม อืม อืม
หมาชาวบ้านเนี่ยส่วนมากถ้าถ้าไม่คุ้นเคยมันก็จะไม่ตามไปนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่จำเป็นต้องต้องเอาขนมล่อหรอกนะครับขนมล่อมันก็ไม่ไป
อืม อืม
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกเขาไม่เคยขึ้นเขาถูกไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยอมรับแล้วนะ
อืม
ขึ้น เพราะอะไร
อืม
หลุดครับคลิปหลุดคลิปมันเลยเออหลักฐานมันมีไง
อ๋อ อืมอืม
อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะป๋า
อ่าใช่แต่ก่อนนี่เถียงเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่เคยขึ้นถ้าเคยขึ้นก็เอาหลักฐานมา
อืม
เออเอาหลักฐานมา
อืม
เออเอาหลักฐานมา
อืม
ใช่ไหม แต่
อืม
แต่คราวนี้
ค่ะ
พอเจอหลักฐานก็บอกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไปก็ไม่เห็นแปลก
อ๋อขึ้นไปไม่เห็นแปลก
เอ้าทำไม <laughs> เฮ้ยมันยังไงกันวะ
เดี๋ยวต้องขอไป
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย ฮะ
เห็นในข่าวหลายครั้งนะคะตัว
มันไม่แปลกหรอก
เออ
ส้มนะตัวส้มนะนะขึ้นไปขึ้นไปค่ะเห็นอยู่ประจำในสื่อนะ
อืม ไม่เห็นเป็นไรเลยขึ้นไปเขาว่าเอ้าแล้วตอนแรกก็บอกมาตรงๆก็แล้วไป
อืม อือหือ ใช่ค่ะ
ไม่ให้เราชงนกันอยู่ขนาดนี้
ใช่ไหมคะโอ
ใช่ไหม
โกหก้ไป
นะคะ
เอ้
เรื่อย
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ย
อ่าอ่าอ่าไหลไหลไหล
เนาะ
อ่าเขาเรียกว่าไหล
ไหลไปเรื่อย
อ่า
นะไหลไปเรื่อย
ไปข้างๆเนาะออกไป
ไปเออ
ออกนอกทางไปเลยเนาะ <laughs> เออ
นู่นออกนอกทางนู่น
โอ้
อะออกนอกทางไปเลย
ออกนอกทางอยู่ตลอด
ไอ้ดุ๊กดิ๊กไปเร็วๆๆๆโอ้ยเสียวจังเลยดุ๊กดิ๊ก
เออ พศก็ไปขวางก่อนเลยนะ
โอ้ ยไอ้ดุ๊กดิ๊ก
พี่ดาวสวัสดีค่ะพี่จำลองด้วยนะคะพี่เบ
กลัวรถเลยอ่ะ ดุ๊ก
อ่านะ
เบ้แล้วก็พี่หน้าทองนะ
ดิ๊กเข้ามาเร็ว
เอฟซีนะคุณ
พี่คนครึ่งบกขอบคุณนะ
ไปไปไป
อ่า
พี่แอนนี่
ไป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 
วาลินนะครับสวัสดีครับผมคุณยงด้วยคุณมือ
พิจารณานะคะเพราะอย่างไรลุงก็ได้กลับบ้านกับป้าร้านเปิด
ทำรวยนะครับ
สิเพราะศาลได้พิจารณาได้เกรดสองแล้ว
อ่าคุณโมบายนะครับ อ่าดวงใจนะครับสวัสดีครับผมตัตนาครับผม
แต่นะคะตอน ตอนนี้นะคะพี่แดง อีกหนึ่งคำถามที่อยากถามมากเลยเขาบอกนะคะนางบอกว่า
ว่า
เวลาเช้าเนี่ย
อืม
นางหมดข้อสงสัยแล้วสำหรับตัวพระนางคู่นี้
สวัสดีค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะนางสงสัยว่าบ่ายสองไปอยู่ที่ไหนมา
หมดยังไง โอ้โห
ของวันนั้น
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เอาตอนแรก
ตลกมากเลยค่ะ
ตอนแรกก็หนีไปอีกแล้วเหรอ
อ๋อหนีอีกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ตอนนี้เวลาเปลี่ยน
เปลี่ยนเวลาไปแล้วใช่ไหม่
ใช
เอ๊ยยังไงก็ไปเรื่อยสิอย่างเงี้ย
ก็ไปเรื่อยสิคะ
ต่อไปก็จะพาเราไปทัวร์ฝั่งโขงแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
เอาจริงๆ
สงสัยจะได้ไปจริงๆค่ะป๋าแต่ตอนนี้
นะ พาเราทัวร์ไปเรื่อยเลยเนี่ย
ตอนนี้นะคะจับจับประเด็นที่ในส่วนที่นางพยายาม
เอ๊ยยังไง อืมอืม
พูดถึงมากที่สุดคือตอนนี้เป็นประเด็นที่ว่า
จำนนไง
บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมง
อ่ะ
คุณอยู่ที่ไหน เป็นยังไงมายังไงกับใครยังไง
อ๋อ เอาแล้วตอนแรกทำไมยึดเจ็ดนาทีล่ะ เอาประมาณประมาณแปดโมงเก้าโมงว่าตรงนั้นเออยังไงแล้วแล้วตอนนี้เป็นไง
ใช่ไหมคะ อืม อืม
ไปอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยน ไปอีกแล้วค่ะไปอีกแล้ว
โอ้ ต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งอะเนาะ
ใช่ก็คงจะเป็นวันที่สิบสอง
เอ๊ยยังไงเนี่ยเออ
ใช่ไหมคะ
อำนาจมืดกลัวนะ
แต่จริงๆนะคะ
เออ
เพราะอะไรคะเพราะแอดเคยได้ยินนะคะบุคคลคนหนึ่ง
เอ๊ยยังไง
ที่พูดถึงว่า
อืม
เวลาสิบสองอ่ะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะป๋า
อ่ะ มา
มันสำคัญในช่วงชั่วโมงของวันที่สิบเอ็ดก็คือเจ็ดแปดเก้าสิบก็คือสี่ชั่วโมงนี้
ใช่ เอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆคือช่วงช่วงแรกอ่ะแรกเกิดอ่ะ
อ่ะฮะ
ลุงอยู่ไหนดีกว่า
ใช่ไหม
ถูกแค่นั้นพอ
เนาะสั้นๆหรือได้ใจความ
เออ สั้นๆตรงนั้นเลยอย่าไปมู่นะโอ้โหบ่ายทรงบ่ายสองบ้าเปล่าเดี๋ยวโมโหเลยนะเนี่ยเอา
อืม
ติ๊งต้องไปแล้วพี่แดงก็
จริง อะ อะ
เอ่อเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนไป
เสีย เออเริ่ม
เออ
เรื่อยนะเพราะอะไรคะเพราะ
คนมันติ๊งต้องทำไงได้ล่ะ
หลักเกณฑ์เริ่มแรก
ช่วง อืม
ตรงนั้นสาเหตุของมันอยู่ตรงนั้น
สติแตกไปแล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ดวงใจสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
เออ เขาก็ยังบอกเลยไม่ใช่หรือว่าเขาอยู่ด้วยกัน
อือหือ ใช่ไหม
อ่ะ
อืม
แม่
อย่างนี้ใช่ไหมคะป่าแดงนี่
แหลได้โล่
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ใช่ดิ
วันนี้
แม่
เอฟซี แค่นี้นะคะเราก็
วันนี้ฟังพี่
ตอนแรกก็เถียงกันบอ
เนาะ
แดงพูดนะคะ
กว่าเนี่ยเก้าโมงอ่า
อืม
เก้าโมงกว่าตอนเนี้ยเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยไอ้ช่วงช่วงสิบเจ็ดนาทีตรงนั้นอ่ะ
อือหือ
นะเขาจะเอาตรงนั้นเล่นงานให้ได้
อืม ค่ะ
แต่เขานักวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์ไปวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันแล้วเนี่ย
อ่า อืม
สรุปว่าเจ็ดนาทีมันไม่พอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยกระโดดไปบ่ายสอง
อืม ไปบ่ายสองแล้วนะคะเพราะอะไรคะ
เออ นะ
ล่องน้ำนะคะเกิดเหตุไฉนอ่า
อืม
ในร่องน้ำเกิดเหตุไฉนแต่แปลกนะสำหรับเอ่อในกรณีที่คนคนหนึ่งอ่ะไปเจอในร่องน้ำเนี่ย
อืม อืม
เอ่อป๋าคิดว่ายังไงคะในช่วงเวลาอ่ะหลังบ่ายสองไปละ
เขาหากันไง
ใช่นะแอดก็หา
เอ้าคือไปเจอเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดาหน้าเป็นหน้ากระดานเรียงหนึ่งหากันคนจะห่างกันแค่อ่าเมตรสองเมตรไม่ใช่เขาอาจจะหากันอ่าสิบยี่สิบเมตร
อืม อืมอืม อืม อืม
ใครก็ระบุได้
ค่ะ
และไอ้คนที่หาอ่ะอีกคนนึงก็ไปหาอยู่ตรงนู้นทำไมไม่บอกให้หมดอ่ะ
เออ
ถ้าบอกหมดสถานะก็เปลี่ยนถูกไหม
อืมอืม
แต่ถ้าบอกคนเดียวเนี่ยแล้วบอกจบแค่นั้นด้วยนะไม่ได้บอกต่อด้วยนะ
อ่า
เออใช่ไหมบอกว่าเนี่ยเห็นลุงลับลับล่อล่อถ้าพูดแล้วรับล่อเหมือนกับสอดส่องไปสอดส่องมาเหมือนกับเอาของไปซุกหรือจะเอาอะไรไปซุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันยังไงอ่ะ
อืม เออ เออ อืม อืมอืม อย่างนี้ไปแล้วนะคะอืม
อ่า อ่า ถ้าบอกว่าโอ้ไปเจอลุงหาอยู่ถ้าคนพูดกลางๆนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
ถ้าบอกว่าถ้าเขาลุงหาอยู่
อืม
เอ้ยลุงแกหาแต่ว่ามาหาคนละที่
เออ
ถ้าพูดแบบนี้ความหมายมันจะเปลี่ยน
ความหมายมันจะเปลี่ยน
ถูกต้องดิความหมายเปลี่ยนดิ
แต่แต่ความหมายที่เราได้ยินมาเหมือนกับจะชี้นะชี้ชี้ไปเป็นนะคะ
สวัสดีค่ะโปรด
มันก็พูดสุดแค่นั้นไง
พระเอกในเรื่องนี้
ขอบคุณค่ะ
อือฮึ
แล้วต้องถามว่าไอ้คนที่พูดน่ะฝั่งไหนเหรอ
ฝั่งไหนเหรอ
อ่า
โอ้โหนะคะ
เห็นไหม
ใช่ไหมคะเอฟซี
จบไหม
ฝั่งไหนเหรอนะ
เออเออพูดสั้นๆนะ
โอ้นะคะ
เออ
เออแต่ได้ใจความ
อืมจะได้ใจความ
ไหนล่ะคะ
เออ
เป็นยังไงคะนะวันนี้ก็เรียกว่านะคะป๋าแดงก็
เออ
โอ้ยนะคะเจ็ดนาที
อืม
ป๋าคิดว่าบินจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ไหม
ขนาด
ไม่ใช่นก
ไม่รู้จะพูดไงเหยี่ยวยังไม่น่าจะทำได้เนาะอ่ะพูดง่ายๆดีกว่ามันมันมันพูดเวอร์อะ
เนาะ อืม เวอร์ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่เจ็ดนาทีเป็นไปไม่ได้พอเจ็ดนาทีไม่ได้พอเขาออกมาวิเคราะห์วิเคราะห์กันแล้วเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เปลี่ยนเวลาซะ
เปลี่ยนเวลาจะเป็นช่วงบ่าย
เป็นบ่ายสองช่วงบ่ายซะ
เปลี่ยนไปเรื่อย
เป็นช่วงบ่าย
ถ้าถ้าช่วงบ่ายเขามาแก้แก้ไขได้เวลานะเขาก็จะเปลี่ยนไปตอนเย็นๆหรือมืด
อืม
วันที่สิบสอง
ๆอ่า
ป๋าเอ่อ
ก็แถไปเรื่อยไงเอาหัวถูกับ
พี่แดงคะเป็น
เอ
ถนนไปเรื่อยเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะว่าเอ่ออันอันนี้มุมมองของเบนนะคะมองว่า
อืม
ในเมื่อช่วงสมมตินะคะช่วงเช้าเนี่ยยังไงพระเอกก็ไม่รู้เรื่องแล้วแล้วทำไมในช่วงบ่ายพระเอกจะต้องรู้เรื่องว่าจะต้องเอาไปไว้ตรงนั้นตรงนี้คิดไปได้เหรอ
อืม อืม ไม่รู้ แล้วจะรู้ ก็เขาจะทำให้เป็น
อ๋อ
ผู้ร้ายไง มันไม่เห็นยากตรงไหนนี่
ถ้าอย่าง อืมค่ะค่ะ
ก็เขาจะทำให้เป็นผู้ร้าย
อืม
ก็จะแถไปอย่างเงี้ยกูจะทุบกำปั้นทุบดินไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะเอฟ
อ่ามันไม่ได้มีอย่างอื่นหรอก
ซีอืม ใช่ไหมใช่ไหม
ก็เขาจะทำให้มันเป็น
อ่ะรถใครมา
อืม
อืม
เนาะเอา